องค์นี้แม่งน้ำมันก๊าซตัวจริงเลยนี่ของจริงแบบนี้เนี่ยตัวจริงเลย
พี่ไก่นะครับ พี่โอมนะพี่
สวัสดีครับพี่ปาล์ม
มีอะไรของผมไหมครับพี่วันนี้
โหนี่ไงเสือหมอบปะ เสือหมอบ
เท่าไหร่ครับพี่ไก่
เลี่ยมเงิน
เท่าไหร่ครับพี่
เอา 4,000 แล้วกัน
โอ้พี่ไก่เมื่อก่อนผมเคยซื้อ2,000นะพี่
เฮ้ย 2,000 ไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะ องค์ที่เป็น 2,000 เนี่ย มันไม่มีน้ำมันก๊าซ อยากรู้ว่าแพงเพราะอะไรลองส่องดู นี่คือผิวน้ำมันก๊าซ พระเนี่ยจีวรแลบยังไม่แพงเท่าน้ำมันก๊าซเลย น้ำมันก๊าซเนี่ยถ้าเป็นตัวจริงแพง แล้วมันไม่ค่อยมี พันเหรียญอาจจะมีสัก2 เหรียญสวยๆ และองค์เนี้ยตาไม่บอดด้วย แบบนี้หายากถ้าเป็นชั่วโมงแพงๆแบบนี้เคยขายได้10,000เลยนะ เพราะฉะนั้นเองจะซื้อ 2,000 อ่ะมันต้องแบบ ไม่มีน้ำมันก๊าซคือกระไหล่เงินเดิมๆทั่วไป แต่พอถ้ามีน้ำมันก๊าซปั๊บแพงเลย เพราะฉะนั้นเองต้องเรียนรู้เลยแบบเนี้ย เข้าใจไหมถ้าเกิดเป็นน้ำมันก๊าซราคาเท่าไหร่ก็ต้องสู้หนีไม่ออก เอางี้กัน พี่ว่าพระแบบนี้ขายได้ 5,000 พี่เอาเรา 4,000 แล้วกัน
โอเคได้พี่เดี๋ยวผมโอนให้นะครับ
เดี๋ยวฟังก่อน ก่อนที่เองจะขายเนี่ยเองไปถึงเองส่องและจำให้ได้ว่าน้ำมันก๊าซตัวจริงอ่ะมันเป็นยังไง น้ำมันก๊าซผิวมันจะอยู่ในผิวมันจะไม่ลอยอยู่บนผิว มันจะแห้งอยู่ในผิวเลย นั่นคือน้ำมันก๊าซตัวจริงแต่ไอ้ที่ลอยๆเนี่ย พูดไม่ได้แล้วแต่คนขายแต่แบบนี้ตัวจริง ก่อนที่จะขายไปดูให้ละเอียดก่อนจำเอาไว้พระเนี่ยจะกินเขาได้ก็ต่อเมื่อมึงเก่งแล้วมึงมีความจำที่ดีและแม่น นั่นน่ะกินได้แน่แต่พอถ้าเกิดทั่วไปใครก็ซื้อได้แบบเดียวกันนะเข้าใจใช่ปะ ป้าไปโอนตัง
ขอบคุณครับพี่
ครับ ฝากด้วยนะครับร้านไก่ SC อยู่ตึก SC Plaza ขนส่งสายใต้ใหม่ชั้น 2 เปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นของทุกวันซื้อทุกระบบจบที่ผมได้เลยครับเอาเป็นว่าซื้อจนคุณพอใจถ้าไม่พอใจเดี๋ยวเอาไปซื้อกันวันหลังได้ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ